One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องสองสลึง v สองวันนี้จะไปซื้อหมวกกันพาคุณแม่มาเสียเงินค่ะสองนิ้วตีแม่อ่า เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ ไปซื้อที่อยุธยา ไม่ใช่ยูทูบเบอร์เออเราก็เดินทางไปเรื่อยๆเออ ไม่ชนกูเลยล่ะคะเมื่อกี้ชิบหาย เออขี่ช้าๆไปเรื่อยๆจ้ะ
โอ้โหขับรถ
ไปจ้ะไปไปไป เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วค่อย ต่อเลยฝาเนาะ
อืม
เออบ๊ายบาย ก็ถึงแล้วนะจ๊ะไปเรียบร้อยร้านคิงคองอยู่อยุธยาจ้ะ หมวกดี นี่โลโก้คิงคอง ไปจ้ะเดี๋ยวเข้าไปเลือกกัน หาของแถมแล้วค่ะล่าสุด จ่ายเงินคุณแม่จ่ายเงินค่ะ
จ่ายดีด้วยล่ะ
อาจ้ะล่าสุดก็ได้หมวกมันไปที่เรียบร้อย ขอแง่ไปหกไอ้ขอแม่ไปสี่พัน ได้หมวกสองพันห้ามาจ้ะก็ยังโอเคอยู่ ขนาดนี้แม่งด่าเลยจ้า สวยไหมสวยไหมสวยไหม หยิบยากจริงๆจังเลยวะ นี่ อ่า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 เป็นไงคะ ก็ต้องค่อยๆขยับไปนะคะทุกคนเตือนทุกคนด้วยว่าค่ะว่าอย่าไปเอาราคาแพงมากเลยถ้าเราเพิ่งเริ่มเล่นเริ่มขี่ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปแต่ จะปวดหูนิดหน่อยตอนที่พาแม่ไปซื้อนะทุกคนจำเอาไว้ งั้นก็จบคลิปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
One, two, three, come on!
Come on, come on.